สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และวันนี้นะคะอยู่กับนัทณัฐมนต์กฤษณาคุปค่ะคุณผู้ชม และเมื่อพูดถึงความสำเร็จนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรต่างๆ มากมายนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาได้ประสบความสำเร็จนะคะ ไปกับธุรกิจกับ Joy and Coin เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราขอต้อนรับพี่ลีพุทธรักษ์บุญรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าก่อนอื่นนะคะต้องให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ บอกชื่อแล้วก็ตำแหน่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพุทธลักษณ์บุญรักษ์ค่ะ
อ่าตอนนี้เป็นตำแหน่งอะไรคะพี่ดี
อ๋อ อ่า ตอนนี้ก็คือดำรงตำแหน่ง สอง Director สี่ Manager ค่ะ
อืมก่อนอื่นต้องขอแอบบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าปิดการขายเก่งมากๆ
ค่ะ
แต่อาจจะอายกล้องนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
คุยกันอย่างสบายๆนะคะอ่าเริ่มแรกดีกว่าคำถามแรกไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้รับเงินจาก Joy and Coin วันละเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่มากหรอก วันก็ สี่พัน ห้าพัน บางวันก็เจ็ดพัน
อืม
แปดพัน ค่ะ
อ๋อ แต่ก็เยอะนะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นเดือนเป็นปีทวีคูณไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานอะไรมาก่อนคะพี่ลี
ค่ะ ค่ะ อ๋อก่อนหน้านี้คือพี่เองทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
คือยางรถยนต์ ขายยางรถยนต์ล้อแม็ก แต่ด้วยคุณพ่อป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์
อืม ค่ะ
ก็เลยได้เข้ามาศึกษาดูตัวยาน้ำสมุนไพรยงเฮง
อืม ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะยงเฮงเนี่ยค่ะ ค่ะ
ก็คือให้ให้ตัวเองทานด้วย
ตัวเองทานด้วย แล้วก็คุณพ่อทานด้วย
ค่ะ
คุณพ่อป่วยเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อ แล้วตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะพี่ลี
ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็สุขภาพแข็งแรง
อืม ด้วยยาตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะด้วยยาสมุนไพรยงเหิงเนี่ยค่ะ
นานไหมคะ ใช้เวลานานไหมคะกี่เดือนคะ
ประมาณสองปีค่ะ
อ๋อสองปี
สองปี
แล้วก็คือสุขภาพคุณพ่อนี่ดีขึ้น แล้วก็พี่ลีก็คือผิวพรรณเปล่งปลั่งผุดผ่องมากๆเลยนะคะ
ใช่
อ่า แล้วตอนนี้ก็คืออยากรู้ว่าอยู่ Joy and Coin เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะทำงานร่วมกัน
อ่าปีนี้ย่างปีที่เจ็ดค่ะ
โอ้ ก็เยอะพอสมควรนะ ปีที่เจ็ดแล้ว
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือประสบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะในการก้าวเข้ามาทำกับ Joy and Coin เนี่ย
ประสบปัญหาไหม ประสบปัญหากับคนใกล้ตัว
อืม
เพราะอดีตแฟนไม่ให้ทำ
เหรอ
ค่ะ อดีตสามี ต้องบอกอดีตสามี
อดีตสามี
<chuckles> เพราะว่าเขาไม่ชอบให้ทำขายตรง
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่ามีธุรกิจส่วนตัวแล้วมันมั่นคงแล้ว แต่ว่าขายตรงรู้สึกว่ามันจะติดลบเสียมากกว่า
อืม เหรอ
ในความรู้สึกของเขาไม่ให้เรามาทำ
แล้วยังไงคะพี่ลีแอบไปทำ
อา ตอนเนี้ยเราแอบมาทำแต่เขาไม่ให้เราทำแต่เราเห็นว่ายาสมุนไพรจีนเขาดี
อา อ๋อ ค่ะ
เราน่าจะทำธุรกิจเสริมได้อีกทางหนึ่ง
อืม
ค่ะแต่เขาก็ Anti เขาก็ไม่ให้ทำ
ก็เลยตัดสินใจ อ๋อ
แต่เราก็แอบมาที่บริษัท แต่ก็โดนอดีตสามีจับได้
ค่ะ
พอจับได้หลายครั้งก็เลยยืด
<chuckles>
อ่า คำขาดว่า ถ้าไปที่ทำเครือข่ายอีกก็เลิกกัน
โอ้โฮ ทำไมต้องขนาดนั้นด้วยคะคุณสามี
ค่ะ เพราะเขาไม่เข้ามาฟัง แล้วเขาก็ไม่เชื่อเรา
ก็คือไม่เปิดใจนั่นเอง
ไม่เปิดใจเพราะเขาก็ไม่มาที่นี่
อืม
แล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าบริษัทจะจ่ายให้วันละ พัน หรือ หมื่นห้า ได้
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยปิดกั้นจนทุกวันนี้ เจ็ด ปี
แต่อย่างงั้นพี่ลีก็ต้องแบบว่าพิสูจน์ให้เขาเห็นใช่ไหม เขาก็เห็นใช่ไหมว่าเรารับรายได้
ก็เห็นค่ะ ก็เห็น เราก็ ทุกวันเนี้ยเรามีรายได้จากบริษัท เจ ซี เขาก็ยังปิดกั้น
เหรอคะ?
จ้ะ แต่ก็ได้เป็นอดีตไปแล้วค่ะ
อืม ก็ตอนนี้ก็คือมีสามีใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะ
แล้วก็
ก็โสดมีประสบการณ์
อ้อ นึกว่ามีสามีใหม่แล้วโอ้โฮ
<chuckles>
ถ้าอย่างงี้หาสามีได้ง่าย ๆ เก่งสวยนะ
ค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้เนี่ย <tsk> ได้อะไรจากการทำ Joy and Coin บ้างคะ?
อ่า อันดับแรกคือได้เรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวของคุณลีเองนะคะ
อืม
แล้วก็ได้เรื่องรายได้
ค่ะ
ค่ะ รายได้แล้วก็ เอ่อ ท่องเที่ยวต่างประเทศก็มากกว่า สิบ กว่าประเทศค่ะจากที่ตัวเองไม่เคยขึ้นเครื่องบินแต่ก็ได้มาขึ้นเครื่องบินจากที่บริษัท
อืม อืม
Joy and Coin ค่ะ
เหรอ ก็คือเปิดประสบการณ์ใหม่เลย
จ้ะ
จากคนที่ไม่เคยเที่ยว
ใช่
ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยด้วยซ้ำ
ไม่เคยค่ะในชีวิตไม่เคยค่ะ
อืม ก็ได้เที่ยวกับ Joy and Coin
แค่ไปเชียงใหม่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องเลย ค่ะ
อย่าง
แต่ต้องขอบคุณบริษัท Joy and Coin ที่
อา
เอ่อ มีวัน ทำให้คุณลีมีวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณท่านดอกเตอร์สมชาย หัชรีหา ที่ เอ่อ มีบริษัทดี ๆ ให้กับคนไทย แล้วก็ อ่า คุณลีเองก็บอกตรงว่า ถ้าไม่มีบริษัท Joy and Coin คุณลีก็คงไม่มีวันนี้ ต้องขอบคุณท่านดอกเตอร์สมชาย หัชรีหา อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อา
ค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ทำให้พี่ลีเนี่ยมีทุกวันนี้ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้เนาะ ก็ต้องอาศัยทั้งอดีตสามีไม่ยอมให้มาทำ
ใช่
แอบมาทำจนต้องเลิกรากันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะคะพี่ลีก็ยังคงอยู่นะคะ
ใช่
ยังทำธุรกิจดี
ค่ะ
ๆ ไปกับ Joy and Coin อยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แอบถามนิดหนึ่งว่าทำยางรถยนต์ไปด้วยหรือเปล่าคะทำควบคู่กันอ๋อไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำเลิกกันตั้งแต่ที่แฟนบอกว่า ถ้ามาทำที่ Joy and Coin เลิกกัน ก็คือเลิกกันตั้งแต่
อืม
เจ็ด ปีนี้แล้วค่ะ
ค่ะก็เลยแต่ก็ทำที่นี่ที่เดียวเลยเนาะ
เจ็ดปีแล้ว ทำที่นี่ที่เดียว ได้จากที่นี่ได้รายได้มากค่ะ ก็ได้จากบริษัทนี้ก็ร่วม สิบ ล้านแล้วค่ะ
อืม
จากที่ไม่มีอะไรเลย
ก็เรียกว่าสวยเลิศ ๆเชิด
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะคะ อดีตสามีจะต้องเสียใจแน่เลยอะพี่ลีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบว่าทิ้งคนดี
ใช่
ๆ ทิ้งคนเก่งไปอย่างงี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาลองเปิดใจสักนิดหนึ่งอะเนาะ ก็อาจจะแบบมาร่วมทำธุรกิจดี
ใช่
ๆ แบบนี้กับพี่ลีได้เนาะ
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ยังมีแบบลูกทีมที่เยอะแยะมากมายนะ ที่อยากจะมาร่วมธุรกิจกับพี่ลี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้ไป
เนาะ
ไปรับตำแหน่งเพิ่มจากบริษัท
อื
Joy and Coin อีกค่ะ
มเป็นยังไงคะ ตำแหน่งเพิ่มมีอะไรบ้างเอ่ย?
ก็ได้รับตำแหน่งเพิ่ม Manager เพิ่มค่ะ
อ๋อ นี่เพิ่ง <tsk> ฝ่าฟัน ฝ่าฝน พายุ มาเลยนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าทำงานกันทั้งวี่ทั้งวันจนกลางคืนกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
ก็มานั่งพูดคุย
ใช่
มานั่งแชร์ประสบการณ์ดี ๆ แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็แลกเปลี่ยน อย่างงี้เนี่ย รหัสมีเท่าไรแล้วคะ downline มีเท่าไรแล้วเอ่ย?
อ๋อ ตอนนี้ก็มี มีหลายพันนะคะ
อ
หลายืพันมากค่ะ
ม ค่ะ ก็คือเรียกว่าหาไปเรื่อย ๆ เนาะ แล้วลูกทีมโอเคไหมคะพี่ลี?
ใช่ค่ะ ก็มีทุกจังหวัดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีลูกทีมจังหวัดไหนเยอะที่สุด?
จังหวัดไหนเยอะที่สุด ก็เป็นภาคกลาง เพราะว่าเราเองเป็นคนจังหวัดนครปฐม
อ๋อ อ๋อ เป็นคนนครปฐม
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คืออยู่ที่นี่แล้ว
ค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพแล้วแล้วก็ทำงาน
อยู่ที่ที่ตรงนี้ แต่ส่วนมากจะ อ่า ประจำอยู่สำนักงานใหญ่ค่ะ
อืม
เพราะว่าทีมงานอยู่แถวนนท์ก็เยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันก็ไม่ไกล แล้วก็นครปฐม
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าต่างจังหวัดเราจะใช้เรื่อง อ่า โทรศัพท์ แล้วก็เราก็ใช้เรื่องระบบ e-wallet ที่บริษัทท่านประธานเขา อ่า ตั้งขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
ยังไงคะ แอบบอกรายละเอียดท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ระบบแบบนั้นคือทำยังไงเอ่ย?
เอ่อ e-wallet ส่วนมากก็ ส่วนมากว่า เก้า โมง เราก็คือเริ่ม เก้า โมง
อืม
อ่า แล้วตอนนี้บริษัทก็คีย์ได้ถึงเที่ยงคืนนะคะ
อืม
เดี๋ยวหลังจากจบรายการนี้ก็ต้องกลับไปคีย์รหัสอีกประมาณ สิบห้า รหัส
ฮะ
ค่ะ
เอาไปทำการกันยันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบริษัทเนี่ยจะปิด ทุ่มหนึ่ง ใช่ไหมคะแต่เราสามารถเอางานน่ะไปคีย์ทำที่บ้านได้ถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
มันสะดวกบางคนเราไม่มีเวลามาที่บริษัท
อืม
สามารถก็ใช้เครื่องมือ
อืม
e-wallet เนี่ยคีย์ที่บ้านได้
อืม
ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าแผนงานเนี่ยของทีมพี่ลีเองเนี่ย
ค่ะ
มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ ทำยังไงอะถึงได้แบบมีลูกทีมเยอะได้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
อ๋อก็คือเขาอาจจะดูเราเป็นต้นแบบ
อืม
นะคะ เพราะเราเองน่ะได้ประสบการณ์จากที่เรามาเรียนรู้ที่ท่านประธาน อ่า มีคอร์สซ้าย สาม ขวา สาม นะคะเราเองก็เอาตัวไปเรียนรู้
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เอาทีมงานเข้าไปเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านประธาน ท่านประธานสอน แล้วที่บริษัทก็มีห้องอบรมนะคะ ห้องห้อง
อืม
โอ พี พี
ค่ะ
ก็พาคนเข้าบริษัท
ค่ะ
ค่ะ ให้ ให้บริ ให้ ให้บริษัท ก็ ก็คือมีอาจารย์ เทรนนิงสอนก็พาคนเข้าระบบอย่างเดียว
อืม ใช่ ก็คือเหมือนท่านดอกเตอร์เนี่ยก็ได้พัฒนาคนเตรียมระบบเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่
ก็เพื่อที่จะพัฒนาคนใหม่
ค่ะ
ๆ ให้ก้าวเข้ามานะคะ
ใช่
ให้ทำงานร่วมกันเป็นทีมให้ได้
ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ Joy and Coin เนี่ยเราก็ทำงานกันมีความอบอุ่น มีความเป็นครอบครัว มีความจริงใจเนาะ
ใช่ ค่ะ
เนาะ แล้ว <tsk> รู้สึกยังไง อยาก อยากให้พูดถึงความรู้สึกอะที่ประทับใจกับ
อืม
Joy and Coin
ก็ประทับใจ ก็คือบอกตรง ๆ ว่า มันก็เยอะมากที่ตัวเองประทับใจ หนึ่ง อันดับแรกคือประทับใจเรื่องสุขภาพ เพราะว่า
อืม
คุณพ่อเองป่วยอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตเดินได้เป็นปกติ
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วคุณแม่เองก็หัวเข่าเสื่อม
ค่ะ
ดื่มสมุนไพรแล้วก็ดีขึ้น ไม่ต้องไปผ่าตัดหัวเข่า
ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดของยาน้ำสมุนไพรยงเหิงนะคะ
เฮ้ย เรียกว่ามหัศจรรย์มาก ๆเลยอะ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีรายได้ให้กับลูกสาวคนนี้ มีรายได้วันละ พัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน จนทุกวันนี้ตัวเองก็เกือบ
อืม
เอ่อ วันก็ ห้าพัน หกพัน แล้ว
อืม แล้วลูกสาวทำด้วยหรือเปล่าคะพี่ลี?
ลูกสาวก็ทำ ตอนนี้ลูกสาวอายุ ยี่สิบ เรียนอยู่ม.
อา
รังสิต ตอนนี้ก็ตำแหน่ง ไดเรกเตอร์ แล้วค่ะ
ฮะ เก่งมาก ๆ เลย เก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
จ้ะ
ให้แม่ทำด้วยลูกทำด้วยไปคู่ควบควบคู่กันด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเก่งกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย อยากจะให้แบบแม่หลายๆคนที่ดูอยู่เนาะใครที่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำใครที่แบบอาจจะทำแล้วแต่ไม่อยากให้ลูกทำอะไรเงี้ยคืออยากให้ลองมาเนาะลองมาคุยกันลองมาเปิดใจกันลองเดินเข้ามาบริษัทดูหรืออาจจะโทรมาถามกันก่อนก็ได้และสำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมอยากจะให้รอมาโฟนอินเดี๋ยวเราจะปล่อยสายนะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาพูดคุยอยากรู้อะไรอยากถามอะไรเนี่ยถามได้หมดเลยคุณผู้ชมเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ก่อนเลยช่วงหน้าอย่าลืมโทรมาที่เบอร์
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะอีกที่หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาพูดคุยกับพี่ลีอย่างแน่นอนเลยเนาะอืมอย่างนี้เนี่ยก่อนทิ้งเบรกอยากให้พี่ลีเนี่ยช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับคนที่ยังไม่กล้า
จ้ะ อ๋อค่ะ
ที่จะมาทำธุรกิจกับ Joy and Coin ดีกว่า
อ๋อ ก็คืออยากจะแนะนำผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ยังผิดหวังเรื่องระบบขายตรงที่อื่นนะคะ
อืม
อ่า ก็อยากให้เข้ามาสนใจเรื่องบริษัท เจ ซี แล้วนะคะ เพราะว่าบริษัทของเราเนี่ย อ่า มีทุกจังหวัดนะคะ อ่า เข้ามาศึกษาหรือดูในเว็บไซต์ของบริษัทก็ได้ค่ะว่า บริษัทของเราเนี่ย อ่า จ่ายจริงไหม วันละ พัน ถึง หมื่นห้า จริงไหม ที่นี่จ่ายทุกวันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นบริษัทของคนไทยนะคะ ของคนไทยช่วยคนไทยค่ะ ขอให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ ที่บริษัท Joy and Coin ต้อนรับทุกวันค่ะ
อืมต้อนรับทุกวันนะคะแล้วเปิดโอกาสให้กับทุกอาชีพนะคะทุกอายุนะคะให้มาร่วมทำธุรกิจดีๆแบบนี้กับ
ค่ะ ใช่
Joy and Coin นะคะสำหรับเบรกนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนพักกันสักครู่เดียวค่ะ